สวัสดีครับผมซันต้านครินทร์เกตทองมารับหน้าที่เป็นเจ้าของช่อง naka Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาไขข้อสงสัยที่ว่า กระบองเพชรกินได้ไหม ก่อนที่จะไปฟังคำตอบนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง naka Channel แล้วก็ไปถูกใจเพจเรื่องราวละครดัง2ด้วยนะครับ คำตอบจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังกันเลยครับ สำหรับกระบองเพชรครับ กระบองเพชรเป็นพืช ในตระกูลซีโรไฟต์ อยู่ในทะเลทรายครับ มีสรรพคุณทางสมุนไพรสามารถรักษาโรคบิดได้ กระบองเพชรจะจำแนกออกเป็น2ประเภทครับคือ 1 ประเภทที่กินไม่ได้ก็จะปลูกไว้ประดับเฉยๆครับ ส่วนประเภทที่กินได้ ก็จะ เป็นกระบองเพชรหูกระต่าย ที่สามารถเอาไปทำอาหารทำสลัดได้ และกระบองเพชรที่เอาไว้ใช้ทำยาครับ เพื่อรักษาโรคบิดนั่นเอง กระบองเพชรครับมีชื่ออื่นๆอีกครับอย่างเช่น โบตันเท้าพันตาเป็นต้นครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ของข้อสงสัยที่ว่ากระบองเพชรกินได้ไหม และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ